สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยกับเกม Battle Realm นะครับ วันนี้จะพาทุกคนมา นัวกันเหมือนเดิม 4 ทีม กับ ทีม Dragon นะครับ ไปละ ลุย ลุยเดียว โอ้อยู่ข้างบนว่ะ
Right.
ชิบหายแล้วอยู่ข้างบน มันก็ดีอยู่หรอก
Yes, sir.
แม่งสร้างไม่ได้ด้วย
Yes, I'm going. Yes, sir.
สร้างติดกันไปเลย
I follow the dragon.
ไป
Yes. I'm going, right.
On the way. As you command.
ไม่รู้ว่ามันจะมาตรงไหนก่อนนะ
On target.
Oh, yes.
สร้างดักไว้ตรงนี้อะไรตัว
Yes,
แต่
right, I'm going.
ป้อมหนึ่ง
Yes.
เจ้ามานี่ เจ้าจะไป ไหน
I follow the dragon. Yes.
ไปเก็บอีกตัวหนึ่ง ปิดล้อมฐานข้าวไว้เลย
All right. I follow the dragon. Right.
On the way.
I have focus.
ฐานมาเหรอ ฐานมาไว้นี่ดี กว่า
All right. Right.
เข้าก่อนเข้าก่อน แม่งมากันเร็ว
You tell, I go.
แม่งมากันแล้ว
I'm going. I follow the dragon. Yes, sir. I'm going.
ไป ตัวหนึ่ง
Moving. Oh, yes.
ฐานผู้หญิง ไว้ข้างๆกันแล้วกัน
Yes. All right.
For the dragon. Yes, Lord.
Yes. Right. Yes, sir.
Moving.
โอ้โห
All right. Yes.
เดี๋ยวต้องไปเก็บ
All right.
เอาเข้าเลยเอ้ยเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวไปเก็บม้าก่อน
Yes, master.
เก็บม้า3ตัวเลย
Yes, sir. I follow the dragon. Yes, sir.
เข้านี้ แม่งสร้างตรงนู้นได้วะ ไม่ได้วะ
You tell, I go. Yes, Lord. Hot on the trail.
ไปตัวนึง
Yes.
อ๋อแล้วก็เข้านี่ นี่ สร้างนี่เลย
All right. Yes, sir. I follow the dragon. I'm going. Yes, sir. All right. Yes, sir.
ตรงนี้ตัว นึง
I follow the dragon. I'm going.
เข้าเนี่ย เดี๋ยวขึ้นป้อม เหลือข้าวข้าวแม่งตักเช้า
Yes.
ไปตักข้าวกัน
All right.
รวมตักข้าวตรงนี้
Yes, sir.
จะได้ตักเร็วๆหน่อย
Certainly.
300เกี่ยว มันเกี่ยวข้าวช้า ต้องเอา เกี่ยวเยอะ โอ้โหสร้างไม่ได้เลยว่ะ มาสร้างข้างล่าง ส
Yes, yes, sir.
ร้างแอบ ไว้
I follow the dragon. For the dragon.
Yep.
มี5ตัว หมาหมดแล้วด้วย
Hot on the trail.
เหลือ4
Yes, sir. Yes.
ไม่เข้าเลย
All right.
เหลือ4ตัว เอาไปเข้าอีกตัวดีกว่า
Right.
เฮ้ยเดี๋ยวค่อยเข้าดีกว่า เก็บข้าวเลย
I follow the dragon.
ให้ได้ข้าวเยอะๆกัน
Moving. Yes.
เอา ลืม
Lead and I'll follow.
ก็ว่าอยู่
Going.
แม่งไม่ออกมาสักที
I follow. Yes. I follow. Yes.
Yes, Lord.
Okay.
เตรียมตัว ใกล้ได้เวลาบูแล้ว มา เก็บใกล้ๆหน่อย
I'm going.
อุ้ย เอ้า อะไรอ่ะ เก็บข้าวดิ
Yes.
โธ่
Yes, sir. I follow the dragon.
ช่วยเก็บน้ำหน่อย
Yes.
เฮ้ย ยังไม่มีตัวบุกเว้ย มันน่าจะไปบุกกันที่อื่นอยู่มั้ง ขออีก2ตัวนี้พอ บุกก่อน เอาลูกแก้ว ตัวหนึ่ง ตัวนี้อีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวค่อยเอาเฝ้าฐาน ที่เหลือเอาเฝ้าฐาน เฝ้านี่มาตรงนี้เลย เดี๋ยวแม่งมาตรงนี้แหละ มันมา แล้วมันมาแล้ว ดราก้อนว่ะ
Most High. For the dragon.
เฮ้ยเอา
The servant obeys.
ข้างหลังเลย
As you command.
There. I see. There, huh? That spot there?
มีม้าป่ะไม่มีว่ะเดี๋ยวหาตัวเก็บม้าด้วย
All right, I'm going.
มาตรงนี้ ไม่มีเว้ย
I follow the dragon.
ก่อนจะก่อน
Yes. Moving.
จัดทางดีๆก่อน
I follow.
Yes.
มันเหลือน้อยลงเอามาอันนี้มาเพิ่ม2 ตัว
Yes, Lord, the servant obeys.
There, huh? That spot there? I see.
Yes.
Okay. Ooh, battle research.
Most Now you die. Yes, Lord.
โอ้โหโดนมันขึ้นมาเลย
Yes.
I see.
Let's get started.
Ooh, battle research.
Okay.
That should be good. More target practice.
เอาละ
There, huh?
Another weapons test.
For the dragon. Most kind.
แพ้แล้วหนึ่ง
That spot there.
ไปแล้วหนึ่ง กลับบ้านกัน มารวมทัพกัน
I see. Hmm? Okay.
นี่มานี่
Around and around.
I hear.
I'm burning!
กลัวไป 4 ตัวมั้งเนี่ย
The path is the way.
นี่ มาเฝ้าตรงนี้ นี่ เอามารวม
Yes, master. Yes, Lord.
Yes.
เดี๋ยวต้องเอา อัน นี้
Yes, sir.
จะได้เอาเข้า คนเพิ่มพลังอีก2คน พอดีอ่ะ
Yes, yes, sir. I follow the dragon.
เอาคนนี้คนหนึ่ง
Yes.
พอ
I follow the dragon.
ไปเข้า อีก2 คน
Yes, I'm going. All right, right.
เฮ้ย เดี๋ยว
All right.
จับหมาก่อน จับหมาก่อน
Yes, yes, sir.
มี 2 ตัว
All right.
Moving.
แพ้อีกตัวแล้วเหรอ เหลือไอ้เขียวเหรอ เอ้า โธ่
That should be fine. Hmm? Okay.
The servant obeys.
อะไรเนี่ย ตัวอะไรก็ไม่รู้ เวรกรรม เวรกรรม
Yes.
โหแม่งรอดแต่ตัวนี้เว้ย เฮ้ย มันรอดตัวผู้หญิงก็มาล้างอยู่ เฮ้ยเฮ้ย
That should be fine. Hmm? Okay.
I'm smoking!
Yes. Moving.
ไม่ได้เลยนะพวกมึงเนี่ย เดี๋ยวก่อน ตรงนี้มันข้ามได้ปะวะ
There, huh?
อ๋อมีที่ข้ามอยู่ โอเค ไปรออยู่นู่น เดี๋ยวเอา ชุดนี้ไปอีกชุดหนึ่ง
Yes, Lord. For the dragon. All right.
เข้าแม่งเลย
They shall die.
That should be fine. I see. Sounds good.
Right. Yes. All right.
นี่มานี่
As you will.
เอามารวมกัน
On my way.
Moving.
เดี๋ยวมาตัวเดียว
Yes, moving. Okay.
For the dragon.
เอ้า
I follow.
ไม่ขึ้นมาแล้วครับ ปะโถ
Yes.
มาไม่มีแล้ววะ
Right.
เข้าเลยกัน
Yes, sir.
ไป ทีมหนึ่ง
As you command.
เตรียมพร้อมรบ อ้าวทำไมมันวิ่งมาทางเนี้ย
On my way.
พักแน่กัน
Okay. I see.
ว่าน่าจะอยู่ตรงนี้
Sounds good. I see.
ไม่อยู่ตรงนี้ว่าอยู่ตรงไหน
Okay.
วะ
That should be fine. Okay.
Yes, for the dragon.
อยู่ตรงไหนวะ ส่งคนไปดูตรง นี้
Yes, Lord.
<coughs> มันน่าจะอยู่ตรงนี้แหละ
That should be fine.
ไง
There, huh?
เข้าเลย
That spot there? That should be fine. I see.
Is done. My lord is
I'm
Yes. For the dragon.
ไปทีมหนึ่ง มีตัวอะไรตายไหมไอ้แก่ตาย ทับ เสริมไปวิ่ง
Forward is not backward.
Of course. I'm going.
น่าจะใกล้แล้ว ฐานข้าวนี้พังก็แพ้แล้วเนี่ย
That spot there?
You the dragon triumphs!
ชนะแล้ว
Yin and Yang are one.
ชนะเร็ว
Sounds good.
ไปหน่อย 4 ตัวเนาะอย่างว่า แม่งเท่ากูเลย ตัดจบไว้เพียงแค่นี้เจอกันใหม่ใน part หน้าสวัสดีครับ